สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาสอนเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีนะครับการปั๊มนะครับโมริออนนะครับแล้วก็ใบพาไพรัสใบพาไพรัสคืออะไรครับเพื่อนๆก็คือนะครับใบตัวนี้ครับ นี่ครับใบพวก craft ชุดอาวุธประดับต่างๆเพื่อนโคตรแพงนะครับแพงมากๆเพื่อน <laughs> ใบละ600กว่าบาทแต่บอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสายนี้เพื่อนๆครับแนะนำเฉพาะสายขยันเท่านั้นถ้าไม่ขยันนะครับเพื่อนๆเล่นไม่ได้อย่างแรกเลย อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ 24 ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจัติกเป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมมาจัติกนะครับเพื่อนๆครับสะดวกรวดเร็วแน่นอนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกนะครับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่านะครับสนับสนุนผมผ่านทิปมีก็ได้นะครับได้ที่ตรงนี้ครับหรือไม่ประสงค์ออกนามนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้ก็ได้นะครับหรือข้างใต้แชทตัวรูปตัว S ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆครับมั่นใจได้เถอะครับว่ามาถึงผมแน่นอนทุกช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆมาด้วยนะครับผม และสำหรับสายฟรีเนี่ยดีมากๆเลยเพื่อนควรทำอย่างยิ่งนะครับสายฟรีถ้าคุณทำนะครับตัวละครคุณจะก้าวกระโดดไปได้ไวกว่าคนอื่นยอมเสียเวลาเมื่อนะจากเลเวล30ถึง35นะเมื่อนะต้องเล่นตั้งแต่เลเวล10เลเวล1ถึงเลเวล35นะครับและเพื่อนๆและสำคัญที่สุดเลยต้องเป็นนักธนูเท่านั้นนะครับเล่นอาชีพอื่นเมื่อนะมันช้าครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับอย่างแรกคุณต้องเล่นนักธนูนะครับแล้วจะต้องซื้อ skill อะไรยังไงบ้างนะเพื่อนนะไปดูกันเลยครับอย่างแรกนะครับสมุดทักษะเพื่อนครับผมแนะนำให้เพื่อนซื้อทุกอย่างเลยนะครับซื้อไล่ไปครับพวกสมุด skill อะไรพวกนี้มีตังก็ค่อยๆมาซื้อไล่ไปทีละอย่าง2อย่างนะครับซื้อไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่คุณซื้อไปแล้วนะครับคุณก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงเลเวล20พอถึงเลเวล20แล้วข้อสำคัญคืออะไรไปหากิลอยู่ครับกิลนะครับหากิลที่เขาเปิดสักเลเวล2เลเวล3อะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดว่านะครับดูกิลหน่อยครับที่เขาเล่นกันชิวๆที่ไม่ต้องบริจาคนะครับไม่ต้องบริจาคนะลองดูหน่อยนะครับอย่าง20คนเงี้ยครับ กิลเลเวลอะไรเลเวล2นะครับเลเวล3นะครับจะให้ดีนะครับสักเลเวล3หรือเลเวล2ก็ได้นะครับลองสมัครเข้าไปครับ นะครับมันจะมีอะไรครับนะครับมันจะมีตัวนี้ครับคือนะครับเมื่อคุณคำสั่งกิลนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเลเวล วันนี้นะครับตอนตี 3คุณถึงจะเปิดได้คือต้องสมัครกิลไปก่อนแล้วตี 3นะครับมันจะเปิดได้พอคุณเปิดได้ปั๊บเพื่อนๆครับคุณนะครับก็ไปทำ quest พอเราทำ quest แล้วมันจะได้กล่องมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูตัวหลักผมให้ดูว่ามันได้อะไรยังไงนะครับตัวกิลตัวนี้มันยังไม่มีนะครับมันรอปลดนะครับพอเลเวล20คุณไปหากิลอยู่ก่อนเลยครับ พอหลังจากนั้นคุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับคุณก็มาซื้อนะครับ artifact อะไรเหมือนตัวหลักเลยนะครับเหมือนตัวหลักเลยซื้อนู่นซื้อนี่นะครับเหมือนตัวหลักแบบนี้เลยนะครับสามารถซื้อได้นะครับข้อสำคัญก็คือตัวนี้ครับเพื่อนๆครับมันจะรี mana ตัวเด็กเนี่ยมันจะรี mana ไม่ทันครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเดี๋ยวรอไอ้ตัวนี้เปิดขายได้นะครับและให้คุณซื้อนะครับตอนเลเวล35จะซื้อได้ตอนเลเวล35นะครับแล้วตัวเด็กกับตัวหลักเพื่อนๆครับมันมีอะไรรวมกันบ้างไม่มีอะไรรวมกันทั้งสิ้นเลยนะครับผมอันนี้ผมเล่นใน ID หลักนะครับตัวเด็กเดี๋ยวผมว่าจะเอาไว้ลงนะครับดันอย่างเดียวนะครับ ก็คือเราสามารถนะครับเอาไว้ลงดันอย่างเดียวเลยนะครับพอคุณปั้นถึงเลเวล35ใช่ไหมครับ คุณเอาไว้ลงดันแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะมีของ2อย่างใช่ไหมครับตอนเวลาที่เราลงดันนะครับดันรุ่งเรืองนะครับมันจะมีแบบขายได้แล้วก็ขายไม่ได้ในกรณีนะครับทำไมถึงเล่นต้องเล่นถึงเลเวล35เพราะว่านะครับพอเลเวล35คุณถึงจะขายของได้นะครับและไอตัวที่ขายไม่ได้ล่ะพี่ทำไงครับไอตัวที่ขายไม่ได้นะครับเพื่อนๆคุณก็เก็บไว้ทำของแล้วก็ลงไปเรื่อยๆก็คือเล่นเหมือนตัวหลักนี่แหละแต่ว่านะครับหลักๆก็คือเอามาลงดันตัวนี้นะครับส่วนไอ้ดันนะครับวิหารอีเทล่านะครับเพื่อนยังไม่เปิดนะครับสร้างโบราณตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเพื่อนนะเพราะอะไรเพราะว่านะครับสร้างโบราณโคน่าครับเมื่อตัวนี้นะตอนนี้มีอีเวนต์คูณ EXP อยู่นะครับเพราะมันจะปั๊ม EXP ได้ไวมันจะลงได้ตอนนะครับ quest บทที่17ผ่านบทที่17ไปแล้วนะครับคุณค่อยมาลงเพราะฉะนั้นเพื่อนพอเลเวล30ปั๊บผมแนะนำให้เพื่อนลงไปก่อนเลยนะครับลงไปในดันนี้ก่อนเลย ตอนนี้ผมเลเวล30แล้วนะครับ เลเวล30แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับตัวเด็กเนี่ยคุณเสียเวลาแค่วันประมาณผมว่าเล่นประมาณวันเดียวแหละถ้าเกิดว่าเป็นตัวเด็กใน ID หลักผมแนะนำให้เล่นแค่2ตัวเท่านั้นทำไมถึงต้องเล่น2ตัวเพราะว่าถ้าเพื่อนๆถ้าคุณเล่นมากกว่า2ตัวนะครับคุณจะไม่มีเวลาไปฟาร์มตัวหลักเลยนะครับ skill up ทั้งหมดนะครับแล้วทุกอย่างเพื่อนนะมันแยกออกจากกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับไม่ต้องสนใจนะครับมีเงินมานะซื้ออย่างเดียวครับ ซื้อให้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างยิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากพัฒนาตัวละครไวๆนะครับผมแนะนำให้มาเล่นตัวเด็กนะครับถึงเลเวล35หลังจากนั้นก็ค่อยๆทำของไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทรัพยากรเพื่อนๆครับอย่าลืมไปแลกที่ตัวนี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ผมบอกแล้วนะครับสมรภูมิไม่รู้ว่ามันแลกได้หรือยังนะครับอาจจะต้องเลเวล35ถึงจะแลกได้นะครับผมจำทางไม่ได้ว่ะ ไปดูครับเพื่อนๆครับ เมื่อทางนี้แหละทางนี้แหละจำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเด็กเมื่อนะเอามาแลกด้วยนะครับแต่ตัวเด็กอาจจะไม่มีแต้มแต่เพื่อนพอคุณเล่นไปถึงเลเวล35นะครับมันมีแต้มแน่นอนครับเมื่อนำมาแลกตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้มันรวมกันว่ะรวมกันนะครับตัวนี้รวมกันว่ะแล้วทำไมตัวอื่นอย่างอื่นมันแยกวะ <laughs> นะครับตัวนี้รวมนะครับแต่อย่างอื่นแยกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส skill งงเงินนะครับแยกหมดเลยหลังจากนั้นนะครับพอเลเวล30แล้วคุณไม่ต้องเก็บเลเวลต่อนะครับหยุดก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อนนะไปลงนะครับ แดนแห่งความรุ่งเรืองแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบกะว่ามันรีทันตอนมันจะรีทุกตอนตี 3นะกะว่าเล่นไปเรื่อยก่อนตัวละครเก่งๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมว่าแนะนำไม่ต้องครับไปลงได้เลยนะครับเพื่อเลเวลมันจะได้เร็วขึ้นนะครับส่วนตัวนี้แยกนะครับตัวนี้แยกนะครับ เดี๋ยวผมลองซื้อแล้วเดี๋ยวไปดูตัวหลักนะครับจะได้เห็นกันจะชัดเลยนะครับอย่างแรกซื้อมานะตัวนี้มาก่อนครับแม็กมาเลยนะครับ300,000ครับเอามาทำอะไรครับตีบวกนะครับอาวุธนะครับตีบวกไปเลยครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ทีนึงนะครับบวก7ครับ เนี่ยครับ บวกไปเลยครับ ตัวนี้บวกไม่ได้ ตัวไหนบวกได้บวกไปเลยนะครับทำไปก่อนครับซื้อ skill ทั้งหมดนะครับ skill ซื้อ skill ทั้งหมดเลยเล่นไม่ยากครับเพื่อนๆครับแค่เสียเวลาหน่อยนะครับ แล้วก็เอาไปลงตรงนี้ครับจบแล้วนะครับแค่นี้เองเมื่อง่ายๆเลยนะครับซื้อ skill สร้างตัวเด็กเมื่อนะแล้วก็ไปลงครับไปดูตัวหลักกันครับเมื่อไปดูตัวหลักกัน ว่านะครับเมื่อในตลาดมันรวมหรือเปล่านะครับ ว่าตลาดตัวนี้มันรวมหรือเปล่านะครับรวมนะครับเมื่อตัวนี้รวมนะตัวนี้รวมนะครับตอนถึงเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าในกรณีตัวหลักนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยซื้อตัวนี้หรอกเพื่อนๆครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันแพงเพื่อนๆครับไอใบตีอาวุธนะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ยัดพวกอาวุธอะไรกันแบบนี้นะครับ อัญเชิญเพื่อนๆครับอัญเชิญเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารวมหรือเปล่านะครับพวกอัญเชิญอะไรพวกนี้มันรวมกันหรือเปล่านะครับ ขายแล้วออกมา โมริออนเห็นไหมครับเพื่อนๆครับเงินรวมนะครับเงินรวมหมดเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับเงินรวมแต่ว่าคือเงินก็คือเพชรนะครับขออภัยด้วยครับเพชรนะครับเพชรรวมกันหมดเลยนะครับ นะครับเห็นไหมเพชรรวมนะครับเพราะฉะนั้นตัวเด็กนะครับควรเล่นให้ได้ถึงเลเวล35พอเลเวล35คุณก็เสียเวลาหน่อยนะครับมาลงตอน หลังตีสามทุกวันพอหลังตีสามปั๊บเพื่อนๆก็มาลงนะครับสัก2ตัวผมแนะนำให้ปั้นทั้ง2ตัวนะครับถ้าเกิดว่าปั้นมากกว่านั้นมันจะลำบากนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเวลานะครับก็เอาไปลงดันนี้ซะด้วยก็ได้นะครับเนี่ยครับวิหารอิเลท่าครับแต่มันเสียเวลานะครับ8ชั่วโมงเลยนะครับคุณอาจจะต้องเสียเวลาไป1วันนะครับถ้าลงได้ก็ดีนะครับเพราะว่าวิหารอิเลท่านะครับมัน drop ใบเนี่ยครับ พาไพรัตนะครับแพงมากๆเลยนะครับ ลงตัวนี้เสร็จมานะถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับ ใครที่ว่าอยากได้ของมากๆเมื่อนะกล่าวว่าเอาเต็มที่เลยนะครับก็ลงด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเราไปวิเคราะห์กันเองอันนี้ได้แต่แนะนำเฉยๆนะครับเมื่อนะว่าควรนะครับจะมาสร้างตัวเด็กนะครับ up skill ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆแล้วต้องเป็นนักธนูด้วยนะครับ ลองไปดูดิครับว่ามันรวมตัวนี้หรือเปล่าอัญเชิญรวมนะครับสรุปว่ารวมนะก็ประมาณนี้นะเมื่อนาไปสร้างตัวเด็กกันมาครับถ้าเกิดว่าใครอยากรวยอยากปั๊มของนะครับมีอย่างเดียวคือเพชรนะครับที่รวมกันอย่างอื่นไม่รวมเลยนะครับเดี๋ยวเลเวล35คุณขายของได้แล้วทีนี้เมื่อนานรวยเลยครับ ถ้าขยันหน่อยนะครับสายฟรีผมแนะนำให้ทำครับยังไงก็เหลือนะครับยิ่งเป็นพ่อค้าสายขายเพชรด้วยนะครับยิ่งเหลือใหญ่เขายิ่งเหลือเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เหลือเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครับถ้าเกิดว่าใครอยากพัฒนาไวๆนะครับต้องมาเล่นตัวเด็กนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการปั๊มนะครับโมริออนนะครับแล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะครับสายขยันสายฟรีนะครับได้หมดเลยนะครับผมแนะนำให้ทำนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรดีนะครับผมจะมาทำบอกเพื่อนๆอีกนะครับถ้าเกิดว่านะครับใครอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้สามารถไปดูผมขึ้นไลฟ์สดได้ตั้งแต่เวลานะครับ6 โมงเย็นจนถึง6 โมงเช้าโดยประมาณถ้าเกิดว่าใครเติมเงินนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้คนที่ว่าเติมเงินมีกิจกรรมนะครับไม่ใช่กิจกรรมหรอกเป็นตัว มันก็คล้ายๆกิจกรรมนั่นแหละครับคือเติมเงินมันจะได้ seed มาครับ seed ตัวเนี้ยสามารถนะครับทุกคนเลยที่เติมเงินนะครับสามารถไป donate ให้สตรีมเมอร์ที่เพื่อนๆชื่นชอบได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมนะครับก็สามารถเอามา donate ให้ผมได้นะครับผมแปะลิงก์ donate ไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม